สวัสดีครับวันนี้พบกับ QOOMAISTUDIO นะครับกับ การรีวิวสตาร์ทอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นของตัวเองนะครับ สั่งมานะครับเป็นของมือสองนะครับ ใน เพจ Facebook นะครับ สตาร์ทมือสองราคาถูกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมสั่งยี่ห้ออะไรมา ผมบอกราคาก่อนว่า 550 บาทนะครับนี่นะครับให้ดูกล่องนะครับ ให้ดูกล่อง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แกะเลย แกะแบบเถื่อนๆนะครับ จริงๆก็มีรอยแกะมาบ้างแล้วนะครับ แต่ผมก็ จะแกะเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า สภาพเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ให้ดูสีก่อน ผมบอกเลยว่าสั่งสีเขียวมา ให้ดูแวบๆ ให้ดูแวบๆก่อนนะฮะ นี่ให้ดูสีนะครับ ให้ดูสีแวบๆ ระดับผมแล้วนะ ระดับผมเองนะครับ ต้องสีนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูว่ารุ่นอะไรนะครับ นี่นะครับ PUMA EVo Power นะครับ รุ่นปี 2017 นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ผมได้มาในราคา 550 ให้ดูพื้นก่อน พื้นมี drop บ้างนะครับ drop ยังไง drop ก็คือการที่โดนใช้ไปบ้างนะครับ เป็นของมือสองนะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ นี่นะฮะ มี drop บ้างนะครับ EVo Power นะครับ ก็คือเป็นตัวรองท็อปมันก็จะเป็นผ้านะครับ ผ้ายืดนะครับ ข้างในนี้ ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดามันก็จะเป็น หนัง PU ธรรมดา แต่นี้นะครับ เป็นตัวรองท็อปมันก็จะ แบบเป็นผ้านะฮะ ข้างในก็ soft นี่ให้ดู soft นี่ฮะ soft ก็ยังเป็น soft แบบ เดิมๆอยู่นะครับ เชือกก็เชือกเดิมนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็คือ ปลาโลโก้นะครับ Made in เวียดนามนะครับผม นี่ฮะ ผมยังไม่ได้ลองใส่ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ ที่ผมดูก็คือปี 2017 นะครับ เป็น Evo Power นะครับ Evo Power นี่ตรงนี้เขียนว่า 2 นะครับ Evo Power 2 นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็น Evo Power 1 นะฮะ นี่นะฮะ นี่ก็คือรองท็อป ราคาน่าจะ 3-4 พันนะครับถ้ารองท็อป แต่ตัวท็อปมันจะ 7,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดู เบอร์ 43 เห็นเขาบอกว่าใส่พอดี เออว่ะพอดีจริงๆด้วยนะครับ เหมือนจะคับด้วยนะครับ นะฮะ ลองใส่ดู นี่ฮะเดี๋ยวใส่สองข้างไปอุ่นเครื่องก่อน
เออ ก่อนเราแข่งมั้งก่อนเราแข่งไม่หลังเราแข่ง
อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องไก่นี่
เทศบาลกาเชิง
ใช่แล้วรู้อีก
ก็คือบท
เนี่ยดูนะครับ สีต้องแจ่มนะครับถ้าไม่แจ่มไม่ใช่ผมนะครับนี่นะ เน้นแจ่มนะฮะเน้นแจ่ม เดี๋ยวลองจับบอลดูนะครับอ่ะขอบอลครับ อ่ะถ่ายมา นี่นะฮะ สุดยอดนะรองเท้าสีเราต้องสีโหดๆไว้ก่อน
มาครับผมมานี่มา
เล่นบอลไม่เก่งแต่เราแบบสี เน้นๆไว้ ก็โอเคนะต้องลองยิง วันนี้เราก็รีวิวกันแบบเถื่อนๆอีกแล้วนะครับรีวิวแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ได้มาในราคา550 บาทตัวรองท็อปนะครับตัวนี้ เบาดีนะครับพูม่าเพิ่งเคยใส่ครั้งแรก ก็โอเคนะครับกระชับเท้าดีเป็นแบบ เป็นผ้ายืดๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ถูกใจนะครับก็อยากดูคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอีกครับสั่งมาเรื่อยๆนะครับของมือสองเอามาลองรีวิวดูนะครับ ใครถูกใจก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย